เทคนิคการยิง snipe ก็คือวางเป้าให้ตรงกดซูมแล้วยิงเลยจบยิงโดนไม่โดนก็ช่างนะยิงไปก่อนเดี๋ยวมันก็โดนเอง <laughs> จริงๆอันนี้พูดจริงนะเนี่ย
Hello, mother.
ซูมแล้วยิงว้าว โดนระเบิดผมคนหนึ่ง <laughs> มันเอาปืนพกไล่ยิงไอ้บ้าเอ้ยมันโกงอ่ะดูดิ โอ้โหมาเจอใครวะเนี่ย นี่เสือป่าจระเข้ใครเป็นใครวะเนี่ย
Ba.
นี่ซูมแล้วยิงเป็นไงล่ะทุกคนเทคนิคที่เราเรียนมา
Bam.
นี่เป็นไงทุกคนเห็นไหมเทคนิคที่เราเรียนมาครับซูมแล้วยิงแบบรวดเร็ว
Wow.
ค่อยๆเล็งโอ้โหโดนหัวครับฟุกจัด เหมือนจะมีคนโอ้โหผมเห็นแวบๆอยู่ ยิงแบบรวดเร็ว ที่เราเรียนมา <laughs> นอนทำไมวะ
Ba.
อุ้ยโดนขา คิดจะเติม UC เราขอแนะนำบริการเติม UC ราคาถูก by Wizzard Gaming เติมง่ายสะดวกและปลอดภัย ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับสายเติมด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ แอดไลน์ไปที่ @uc.wizzard มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะ เติมง่ายๆปลอดภัยใช้แค่เลข UID ในการเติมเท่านั้น นึกจะเติม UC นึกถึง Wizzard Gaming สวัสดีมนุษย์ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาแบบกึ่งสาระนิดนึงอีกแล้วเหรอ หลายคนเนี่ยอยากให้ผมแบบแนะนำวิธีการเล่น snipe เริ่มต้นเลย เปิดตั้งค่านะครับ แล้วก็เลือกการยิงแบบแตะนะ ผมจะเพราะว่าแบบแตะเนี่ยมันจะยิงได้ทั้งระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลนะครับ ประมาณนั้น เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันเลยดีกว่า เอาจริงนะทุกคนเทคนิคไม่ได้ลับอะไรนะครับ ง่ายๆเลยของผมก็คือเล็งเป้าให้ตรงก่อน วางเป้าให้ตรง ซูมและยิงเลย ซูมและยิงเลยย้ำนะครับ จะไม่มีการซูมแล้วรอนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า สิ่งที่ผมพูดเนี่ยได้หรือเปล่ามีคนเฮ้ยไม่มีปืนเฮ้ย Mosin โอเคโอเค ต้องหาเกาะก่อนนะครับ คือถ้าเป็น snipe เนี่ยไม่มีเกาะคือนัดเดียวร่วงนะอุ้ยเกาะสาม หาเกาะได้แล้วหมวกไปไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนอะไรอะถ้าระยะใกล้ผมแนะนำ X3 X4 นะ ถ้าระยะไกลก็ X8 ไปเลยนะครับ X6 อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับ sniper แล้วก็เจอ X6 จนได้ อย่าลืมนะครับ ซูมแล้วยิง เฮ้ย ซูมแล้วยิง เอาโดน เฮ้ยคนละตี้กันนี่หว่า เอาไปเพื่อนมังคุด
Hello, mother.
ซูมแล้วยิง ว้าว โดนระเบิดผมคนหนึ่ง <laughs> มันเอาปืนพกไล่ยิงไอ้บ้าเอ้ยมันโกงอ่ะดูดิ โอ้โหมาเจอใครวะเนี่ย นี่เสือป่าจระเข้ใครเป็นใครวะเนี่ย
Ba.
นี่ซูมแล้วยิงเป็นไงล่ะทุกคนเทคนิคที่เราเรียนมา
Wow.
เดี๋ยวมาคนละตี้กันไปเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องซ้ำก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเขาชุบกันได้ เอาไปไหนแล้ววะ
I'm dying.
ไอตัวปืนพกไอ้บ้าเอ้ยเอาสกอร์เปียนไล่ยิงเรา ดังนั้นการยิงที่เร็วที่สุดเนี่ยก็จะทำให้เราแบบมีโอกาสยิงโดนได้นะแต่ว่าโอ้โหมันก็อย่างนี้ไง เฮ้ยไอตัวนี้แม่นว่ะไอบนป้ายแม่นว่ะ สำคัญนะครับผมจะย้ำเสมอว่าพยายามเล็งเป้าให้ตรงก่อนแล้วก็ค่อยซูมและยิงนะครับ อุ้ย เอ้าเขาน็อกว่ะเขาโดนแจมนี่ไงยิงเลยโอ้ไม่โดน <laughs> ลาดใครมาวะเนี่ย ไอคนนี้มาช่วยเราไว้ทุกคนมันมีคนยิงไอตัวป้ายช่วยครับ นาย เหมือนเขาจะเล็งไอ้ป้ายไปเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวขอซ้ำก่อน ขอซ้ำตูดหน่อยโอ้โหซ้ำช้ามากอุ้ยเฮ้ยเอ้ยไอ้ป้ายอุตส่าห์ช่วยแล้วเนี่ย เอาโดนเขาโดนยิงว่ะเอาไงวะเนี่ยไอ้ตัวป้ายยังไงครับตัวป้ายเหมือนโดนใครยิงไม่รู้ ไปก่อนได้ไหมเนี่ย คือผมจะบอกว่าจังหวะที่เขาแบบวิ่งอ่ะเราไม่จำเป็นต้องรีบยิงนะครับเพราะว่าจังหวะที่เขาวิ่งอ่ะมันเหมือนกับว่าเขาหลบเขาตั้งรับเราอยู่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราซูมค่อยๆแล้วค่อยเล็งก็ได้นะถ้าเป็นจังหวะที่เรายิงฟรีนะเนี่ยเห็นไหมอุ้ยเขายิงใครแล้วเอาเฮ้ยเขาวงจังหวะโอกาส เฮ้ย เขาวงหรือยังเนี่ย เหมือนจะมีคนโอ้โหผมเห็นแวบๆอยู่ ยิงแบบรวดเร็ว ที่เราเรียนมา <laughs> นอนทำไมวะ บ้า อุ้ยโดนขาไม่ตายโอ้โห
<laughs> Yeah, boy.
พลาดนะครับแล้วเมื่อกี้จังหวะมันซูมช้าเพราะว่าเราชักกระสุนอยู่นั่นเองนะสังเกตว่าเมื่อกี้เนี่ยผมยิงเร็วมากนะครับถามว่าทำไมเราต้องรีบยิงเพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าเรายิงช้าศัตรูเขาก็จะเห็นเรานิ่งๆนะครับดังนั้นเราต้องรีบยิงเพื่อให้ตัวเราเนี่ยขยับได้แล้วพอตัวเราขยับเราก็ไปหลบกระสุนในจังหวะที่เราหลบกระสุนเนี่ยให้เราพยายามเล็งเป้าให้โดนศัตรูไว้ก่อนแล้วพอจังหวะมันชักกระสุนเสร็จปุ๊บเราก็กดซูมและยิงเลยแบบที่ผมทำเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ผมใช้นะครับซึ่งแน่นอนครับตายไวครับ <laughs> ยังจะมีหน้ามาแนะนำคนอื่นเขาอีกนะ รอบนี้คือเราจะเล่นแบบว่ามาลองไม่ซูมดูนะทุกคนระยะใกล้ๆซึ่งก็ไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะครับขนาดซูมโอ้โหรอบนี้คนเยอะมาก เฮ้ยเยอะกว่ารอบที่แล้วอีกเหมือนเนี่ย X8 สวยสวยใครลงมานาย เธออุ้ยไม่โดน
Nope. Nope.
<laughs> ยิงอะไรวะ ยิงไม่โดนเลยซูม ใส่ X8 อยู่ไอ้บ้าเอ้ยไปไหนแล้วอ่ะ
Hey!
ยิงอะไรเอ้าตายเลย ทำไมผมยิงแบบไม่โดนเลยวะทุกคน <laughs> เมื่อกี้เห็นไหม นี่ขนาดเราไม่ซูมไปไหนแล้ววะ เสียงเงียบไปแล้วเมื่อกี้มีปืนพกยิงกับระเบิดด้วยนะทุกคน อย่าบอกว่าโดนดักนะเนี่ยค่อยๆไปนะค่อยๆไปเราจะค่อยๆเล่นนะครับ เฮ้ยเจอคนนี่ค่อยๆค่อยๆเล็งเน้นๆโอ้โหไม่โดนเป็นไงล่ะ บอกว่าให้รีบยิง อุ้ย เฮ้ยอะไรวะ โดนตัวนะเมื่อกี้ มาจากไหนเพื่อน เจ๊ <laughs> อะไรเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ยทำไมเมื่อกี้เขานั่งอะ คือเมื่อกี้เขานอนอยู่แล้วผมไปกระโดดเหยียบเขาแล้วเขานั่งเฉยทุกคนมันบั๊กเหรองงครับไม่รู้ว่ามันบั๊กหรืออะไรนะเมื่อกี้ ไม่รู้ว่าอุ๊ยอ้าวแบบนี้ แบบนี้ รู้ป่าวทุกคน ขอแบบหัวเน้นๆได้ไหม โอ้โหไม่โดน เฮ้ยไม่โดนหัวเฉยเมื่อกี้ ปั๊มยาเสร็จยังเพื่อนปั๊มยาเสร็จยังเพื่อน นี่เป็นไงทุกคนเห็นไหมเทคนิคที่เราเรียนมาครับซูมแล้วยิงแบบรวดเร็ว ไม่มีคนวิ่งครับค่อยๆเล็งนะ เหมือน ในตึกยิงเหรอ ค่อยๆเล็งโอ้โหโดนหัวครับฟุกจัด ฟุกจัด จังหวะที่แบบเรายิงฟรีอ่ะเราก็ไม่จำเป็นต้องรีบซูมแล้วยิงนะ เราก็แบบยิงแบบเนี้ยคือแบบค่อยๆเล็ง เนี่ยครับมันก็จะโดนเองนะครับ คือจังหวะไหนที่ยิงฟรีนะ หวังว่านายจะไม่รู้นะว่าเราอยู่เฮ้ยเขายิงกันเองว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเขายิงใครอ่ะ เฮ้ยยิงอะไรกันนะเพื่อน <laughs> ยิงอะไรกันนะ
Marked a
เดี๋ยว เฮ้ยเนี่ยใครเนี่ยยิงอะไรเนี่ยแปะแปะเนี่ยชุบกันแน่เลยว่ะทุกคนผมว่าน่าจะชุบกันอยู่ ได้เวลาครับโชว์ทักษะที่เราเรียนมาครับเอาไปไหนแล้ววะ เป็นไงครับไม่โดน เฮ้ยนอนเฉย ทำไมเสียงเหมือนเสียงปืนมันอยู่ด้านซ้ายแต่ทำไมตัวเขาอยู่ด้านขวา มันบั๊กปะเนี่ย ก็อย่างที่บอกไปนะครับทุกคนว่าวิธีการเล็งเนี่ย ไม่ยากเลยคือพยายามเอาเป้าที่อยู่ตรงกลางเราไหมแดงๆอย่างเงี้ยนะครับคือทุกครั้งที่เราเดินเนี่ยแล้วเราเห็นศัตรูเราพยายามเอาเป้าเนี้ยให้มันไปจี้ให้โดนศัตรูก่อนถ้าเราเล็งตรงตอนแรกเนี่ย มันจะทำให้เราแบบคุมเป้าง่ายถ้าเกิดว่าเราเล็งห่างจากศัตรูเนี่ยเราต้องขยับเป้าเนี้ยให้มาใกล้ศัตรูแล้วค่อยยิงซึ่งมันจะทำให้จังหวะนั้นมันช้าแล้วเราก็จะแบบยิงพลาดนะนี่ก็ต้องไปฝึกนะ เฮ้ย เสียงอะไรกระโดด เสียงอะไรกระโดด ไม่ใช่ ใครยิงอะไรโมซี่เหรอ เฮ้ยมีคนมา เฮ้ยเขาไม่รู้อ่ะทุกคน เอ้า ยิงอะไรข้างล่างเนี่ย เนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีระดับยิงเฮ้ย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  ถอยก่อนครับถอยก่อนครับต้องทิ้งระยะห่าง เฮ้ยผมเห็นละ นี่ทุกคนจังหวะยิงฟรี เนี่ยเราก็ค่อยๆเล็งครับเอาแบบให้โดนหัวเลย ไม่จำเป็นต้องรีบนะแบบถ้าเรายิงฟรียิงไปเอาไม่โดนหัวได้ไงวะ เฮ้ย ไม่โดนหัวเฉย เล็งอะไรเพื่อนเอาหัวแตก เฮ้ยอย่าบอกว่าตีสามแล้วเนี่ย เฮ้ยมันยืนนิ่งอย่างนี้มัน อูมันเอดับว่าแล้วทำไมยืนนิ่ง เมื่อกี้ผมประมาทนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยขวายิงมาได้ไงวะ ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่บนเนินเราชิบหายแล้ว โอเค เฮ้ยมันยิงมาได้ไงเมื่อกี้เนินมันบังอยู่นะ โปรมองปะเนี่ย <laughs> มันเห็นได้ไงวะ บ้าเนี่ย สองคนอยู่ตรงนู้นครับแล้วก็คนหนึ่งอยู่ตรงนี้ตีสาม เอาโดนตัวไปทีนึง เหมือนจะเอดับสองคนเลยว่ะทุกคน ไปไหนแล้ววะ ข้างหลังไม่มีแล้วล่ะเพราะว่าสองคนอยู่ตรงสโมก เนี่ยครับคนหนึงอยู่บนเขาน่าจะอ้อมมายิงเราแล้วล่ะ แป๊บนึงนะ ไปไม่ได้ว่ะต้องเล่นหินนี้ว่ะ เราต้องห้ามอยู่นิ่งนะทุกคน เนี่ยจังหวะที่ผมซูมเนี่ยผมก็ขยับตัวไปมานะครับอุ้ยโอ้โหเห็นไหม เจอละ
Nope.
ยิงเร็วจังวะ เจอละ เอดับปะเนี่ย
Nope.
อุ้ยเอดับว่ะ อุ้ย โอ้โห ไม่โดนหัวครับถ้าโดนหัวเมื่อกี้ผมแพ้นะ เกือบไม่ได้กินไก่ นะทุกคนก็ประมาณนี้ละกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านี่เป็นคลิปอะไรก็ไม่รู้นะเอาเป็นว่าก็ลองไปทำตามมาได้สำหรับมือใหม่นะครับส่วนใครที่เล่นเก่งแล้วก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เลยนะคลิปนี้ก็คือคนที่เล่นเก่งอยู่แล้วก็ อาจจะยิงได้ดีเป็นยังไงก็ต้องยิงได้ดีกว่าผมอยู่แล้วล่ะนะครับส่วนใครที่เป็นมือใหม่ก็ลองเอาไปฝึกดูได้นะครับประมาณนี้ละกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม